ใจมุ่นเอเล่มันเจ็บแท้เด้หัวใจหมุนเบิดข้างในในขั้วหัวใจมันอ่อนแอ ใส่ว่าฮักแท้มาตัวมาต้มกันนี่แหม่ฮักแท้มันเป็นแนวใดใจมุ่นเอเล่มันเจ็บแท้เด้ละเจ็บหลายเจ็บเพราะปานสิตายที่เจ้าได้หายไปนำไผ บอกฮักไปทั่วพอเบื่อกะตัวก็ทิ่มไปนายคักน้ำคนหลายใจมาสร้างได้พบได้พอ
ใจมุ่นเอเล่คืออะไรครับ
ครับเพลงใจมุ่นเอ้เล่นะครับก็แปลว่า
อืม
อ่าหัวใจที่มันแตกสลายครับพี่
ใจก็คือใจ
หัวใจ ใช่ครับ
มุ่น
มุ่นเอเล่ก็คือแตกสลายแบบว่าถ้าเปรียบเสมือนถ้าเป็นอ่ารถนะรถชนกันก็คือยับเยินเหมือนรถไม่สามารถเอามาประกอบได้แล้วพังไปเลย
เอเล่เลย
ใช่มุ่นเอเล่เลยครับ
โอ้นี่อีสานลึกนะเนี่ย
<laughs> ใช่ครับเป็นคำที่แบบว่า ติดหูกันสำหรับคนอีสานเรียกว่ามุ่นเอเล่
เป็นคนจังหวัดบึงกาฬ
เป็นคนจังหวัดบึงกาฬครับพี่
เป็นอาจารย์ด้วย
ครับ
เป็นอาจารย์ที่ไหนครับ
เป็นคุณครูสอนอยู่ที่โรงเรียนบึงกาฬครับเพลงใจหมุนเอเล่นะครับก็เป็นโปรเจกต์พิเศษกันแล้วกันนะครับที่ได้ร่วมกันทำกับค่าย บัคเวิร์กนะครับทีนี้พอเป็นคณะจากคุณครูของโรงเรียนบึงกาฬก็ที่มาร่วมกันสร้างสรรค์
บักเวิร์ก ครับ ครับ
ก็เลย รวมกันเป็นบัคการทีนี้
บักการ
อ่าเป็นเป็นแมลงที่เขาเรียกว่าแมลงที่มีเสียงเพลงเป็นแนวเพลงลูกทุ่งอีสานโมเดิร์นนะครับแล้วก็เพลงป๊อปร็อกอีสานที่มีกลิ่นอายเสียงพิณเสียงแคนหรือว่าเสียงโหวดของ
อ๋ออ๋อ
ด้านอีสานมาผสมผสานด้วยนะครับ
อ๋อ
จะมีเพลงที่ตามมานะครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงใจหมุนเอเล่นะครับที่จะปล่อยออกไปแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
เพลงจากศิลปินที่อยู่ในบึงกาฬเหมือนกันครับก็จะมีน้องบอตอบิวตี้
อ่าบอตอบิวตี้
อ่า บอตอบิวตี้ครับแล้วก็มีคุณครูสีหนุ่มอ่า ก็จะเป็นแนวเพลงฮิปฮอปและก็ อาร์ แอนด์ บี ครับ
เอาง่ายว่าคนที่มีความสามารถแต่เขาทำนู่นทำนี่ก็รวบรวมเลย
ครับ
พลพรรคของคน บึงกาฬ
ใช่ครับ
มารวมในบักการซาว
บักการซาว
เออ
อ่า
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางคุณหลี่ถังเองก็ไม่ได้แบบอยู่ๆมาร้องเพลงนี้มาแบบเพลงแรกร้องมาก่อนหน้านี้อีก
ครับ คือก่อนหน้านั้นก็เคยเป็นศิลปินนะครับตอนนี้ก็เป็นศิลปินอิสระครับพอทีนี้มาได้มีโอกาสมาทำเพลง
ครับ ครับ
อ่าผลงานที่เคยผ่านมาครับก็
อืม
จะอยู่ใน YouTube ครับก็สามารถไปติด
ชื่อว่าเพลงแพ้คาบ้านแพ้คาบ้านใช่ไหมใช่ไหมชื่อเพลงนี้ใช่ไหม
กู <laughs> ใช่ ใช่ครับเขามักจะเอาไปล้อเลียนประกอบกันตอนนี้ TikTok นะครับไปดูได้เลยโอ้โหดังกว่าต้นฉบับอีก
แพ้คาบ้าน
<laughs> เนี่ยบอกว่ามันเป็นมันพังจน ยับเยินจนหมุนเอเล่เอาว่าเลยมันก็เชื่อมโยงมาเพลงนี้เลยมันแตกสลายหัวใจคนที่เป็นแฟน
ใจมุ่นเอเล่พอฟังครั้งแรก
ไป ใจหมุนเอเล่
แบบติดหูเลยนะ
ครับ
ขึ้นมาไม่มีซาวเสียงขึ้นมาเลยอ่ะสุดยอดเลยอ่ะเพลงจะออกเมื่อไหร่
<laughs> เพลงก็จะออกในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ใกล้จะถึงแล้วนะครับเพลงจะออกเป็นแบบ lyric ก่อนครับ
ครับ
ส่วน เอ็ม วี ก็จะตามมาทีหลังครับ
แล้วก็ได้ข่าวคุณก็ดึงคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์มาเลย
ใช่
พระเอกนี่คือหล่อมาก
เป็นเขาเรียกว่าเด็ดมาก
เด็ดมาก
ความสามารถมากมายครับแล้วก็มีบุคลิกที่โดดเด่นมาก
อ๋อ
<laughs>
อันแน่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 
นี่ <laughs> มาแล้ว
ไหนก็ดูที่ ขอดูที่
มาแล้วพระเอกเอ็ม
พี่ต้น
วี ผม
คนหวานแหเดี๋ยวแสดงว่านี่คือออก
นี่
lyric ก่อนเป็นแบบเนื้อเพลงก่อน
ใช่ครับ เป็นเนื้อเพลงประกอบกับอ่า
แล้วถ้าเกิดแบบยอดวิวดีๆได้ชมพระเอกมิวสิก
ใช่ครับถ้า
คุณต้นคนหวานแหนี่คือใจมุ่นเอเล่เป็นชีวิตของเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อกหักแบบแตกสลาย
ใช่ครับ
นี่เรื่องจริงนะเนี่ยมาถ่ายรายการดาราเราก็เล่นแล้วก็มาหลงรักเด็กฝึกงาน
เอาแล้ว
เอาฝากติดตามคุณผู้ชมครับสามสิบเอ็ดตุลาคมนี้นะครับใจมุ่นเอเล่
ครับ ครับ
คุณหลี่ถังกับศิลปินเบอร์แรกของค่ายโปรเจกต์ใหม่บั๊คกาฬซาวด์เอาจริงคุณผู้ชมครับที่ผมมาช่วยเขาสัมภาษณ์เพราะว่าผมยอให้เขาโปรโมทผมด้วย
<laughs> อา
คือผมก็ทำเพลงกับบัคเวิร์กเหมือนกันก็คือชื่อเพลง
ของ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 พี่บ๊วยนี่เพลงอะไรบ้างครับ
ครับ เพลงชงเพลงชงนี่ยังแมวหน้าดังดังอยู่แล้วดังพี่เพลงพี่ดังแน่นอน
อื ม ของดีชงแบบนี้เลยไหม
อุ้ยอันนั้นมันอันนั้นคนละชงแล้ว
ชง <laughs> เพลงใจหมุนเอเล่นะครับเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดของหลี่ถังนะครับกับบั๊คกาฬซาวด์นะครับก็ฝากแฟนๆนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่เข้าวงการใหม่ๆเลยครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้นะครับจะมีเพลงเต็มนะครับให้กับแฟนๆได้ฟังกันนะครับก็อย่าลืมมาเข้ากดไลค์กดหัวใจแล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับที่บั๊คกาฬซาวด์นะครับขอบคุณมากครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณพี่
ขอไปส่งทำไมครับ เฮ้ยพระเอกเมาดิเมาเอาเต้นเบรกแดนด้วย โอ้โห
บีบอยบีบอย
สเต็ปสี่สเต็ปสี่ อย่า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 
โอ้โห
ใจมุ่นเอเล่มันเจ็บแท้เด้หัวใจหมุนเบิดข้างในในขั้วหัวใจมันอ่อนแอ ใส่ว่าฮักแท้มาตัวมาต้มกันนี่แหม่ฮักแท้มันเป็นแนวใด